เห็นหมูเด้งยัง
ทำไมถึงชื่อว่าหมูเด้ง
เอาเชื่อหมูเด้ง
เขาไม่ได้อยากจะตั้งชื่อให้ว่าหมูเด้ง
ก็มันน่ารักมันหมูเด้งไง
ลูกวัวชื่อหมูเด้งนะคะทุกคนลูกวัวตัวใหม่ ขนมวุ้นไม่ได้ตั้งชื่อนะคะโฟกัสอยากตั้งชื่อ แล้วก็ปีใหม่เราไปดูหมูเด้งไม่ใช่หมูเด้งสิดูน้องหอมแดงที่ศรีสะเกษมา แล้วโฟกัสชอบหมูเด้งก็เลยชื่อหมูเด้ง ลูกวัวตัวใหม่ชื่อหมูเด้ง งงมาก
เอ้าหน้าตามันก็คือหมูเด้งไง
ต้นกล้าข้าวหอม
หมูเด้ง
หมูเด้ง
เอาแล้วก็เปลี่ยนล็อตใหม่ไปไงจากหมูเด้งแล้วก็ออกมาอีกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง
ฮัลโหลหมูสับมาหมดตอนนี้
โอ้หมูเด้งกำลังลงเนาะ
เดี๋ยวเราพาไปดูหมูเด้งกันนะคะทุกคนเป็นยังคือพึ่งได้เนี่ย
แต่ก่อนก็ว่าให้ไก่มีหญ้าเนาะหญ้าบ่ทันยาวเนาะ
อืม
เลยบ่ทันกินหญ้ามันกำลังกินหญ้าโอ้ยน่ากลัว
<laughs>
เปิ้ลชอบทำแบบนี้แหละ
นี่หอมแดงโอ๊ย
หมูเด้งขาจับหน่อยได้ไหมอะลูก
หมูเด้ง ไปดูหอมแดงก็ตีหอมแดงอะ ไปไหนแล้ว
ดุย ดูพี่บอกคนมันน่ารัก้เลย
คือโหดแท นี่หมูเด้ง หมูเด้ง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 
เฮ้ย
หมูเด้งจะเด้งกี่โมง
เขาให้6,000แล้วนะ
ราคาขึ้นใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ขึ้นหรอกมั้ง ไม่รู้แหละ
ทำไมถึง6,000
เอ้าก็เขาอยากได้นะถ้าขายเขาก็ให้แล้ว6,000
อ๋อ โอ้
แต่แม่ไม่ขายหรอก
เนาะ
พ่อไม่ขายลุงเธอจะเอา5,000แต่พ่อค้าพวกเขานายหอยเขาเบิ่งเขา
โอ้ยแต่น้องน่ารักจังเลยอ่ะ
ก็บอกว่าให้เลย 6,000 แต่เบบอกขายดอก มันเป็นลูกช็อกโกแลตเก็บไปก่อน
เผื่อได้ไปต่อ เป็นผู้หญิงหรือเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ
เก็บเป็นแม่บอกไง ตัวเมีย
ตัวเมียวะ ถ้าได้ตัวผู้จะยิ่งไม่ราคาสูงขึ้น
ใครว่า
เหรอตัวเมียสูงกว่า
ไม่รู้ <laughs> ยังงัวยังไม่ทันได้ขายเลยโอ้โห
นี่นะคะทุกคน
โอ้ยข้าวหอมจะ2
หมูเด้ง
ปีแล้วนะสงกรานต์นี่ก็2 ปีแล้ว
<laughs>
มันเป็นซี่โครงอยู่เลยไม่รู้มันเป็นยัง
ราคาประเมินตอนนี้อยู่ที่ 6,000 แล้วเด้อตัวน้อยๆเนี่ย
วัวถูกนะ
6,000 แล้ว
วัวมันถูกนะมันก็ตำนี่มันก็
กินเป็นเหรอติ
เย้ยกินเป็นแล้วเนาะ
ยำครบครับครับครับ คือให้ไปติดแม่ไว้นะ แปะไว้ให้หยังกินแบบนี้ ฝั่งนี้เขาโตเป็นสาวแล้ว
ข้าวหอมมันผอม มันเป็นอีหยังดอกบ่ฮู้ บัดนี้ไปถามอันนี้เขา ผู้เขา อันนี้หมอนะ เขานะก็บอกว่ามันเครียด
อ๋อ มันเครียด
ก็เลยฉีดยาให้ ยาแก้เครียดให้ ก็ไคแน่ขึ้นมานิดหน่อย ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นสาเหตุอีหยังมันคือจ่อย
เครียดแหละ
ทั้งๆ ที่มันบ่ได้อึดหญ้าเนาะ เห็นบ่จอยว่า คันงัวผู้อื่นบ่ว่ามันอึดหญ้าเนาะ มันจ่อย อันนี้หญ้าก็บ่อึด แต่ว่ามันจ่อย บ่ฮู้
เครียดแม่มีน้องใหม่หรือเปล่า
มันเครียด ตั้งแต่สนเขามันมานะ มันเป็นมาเลย คล้ายๆ กับงัวมันได้อายุมันขวบกว่าเนาะ มาสนเขา บัดนี้มันสนเขายากนะบัดนี้ มันหนาแล้ว มันก็เลยกลายเป็นแบบเครียด แบบเป็นกังวลจั่งใดดอก บัดนี้ก็แม่มาได้ลูก ก็บัดนี้ก็ซนเขา บ่ให้เขากินหญ้านำ ซน เห็นบ่ ต้องแยกคอกออก ถ้าบ่แยก เบิ่งแต่ฮู้ว่าเฮาแบกหญ้ามาจั่งซี้ มันซนลูกไว้เลยเด้ บ่ให้ลูกมากินหญ้านำ
น้อง
ซนลัดไว้เลย แม่มันน่ะ
อ๋อ
ซนลูกเนี่ย ซนข้าวหอมนี่
ซนตัวใหญ่
ออก เออ บ่ให้ลูกกินหญ้านำ เห็นบ่แม่ว่า อุ้ย อันลูกเจ้าของคือกันนะ หวงกิน บัดนี้อันลูกก็ต้องการแม่เนาะ บัดนี้เนาะ เพลียแต่ละแม่ เห็นบ่ เอาคอกออก เอาคอกมา มันจะเบียดแม่ไปเลยเด้ เบียด แต่แม่บ่อยากให้ลูกเบียด แม่ก็ซนติล่ะบัดนี้ คล้ายๆ ก็บ่อยากแยกคอกกับแม่ มันก็เลยว่าเครียด เป็นโรคเครียดเขาว่า แต่บ่ฮู้ว่าแม่นบ่
เครียด
แต่ว่าก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งก็คือจั่งไคแน่ขึ้นอยู่ มาเห็นที่เพิ่นเฮ็ดใส่ ต้นนี้มันเลี้ยงมันพี่น้องเอ้ย เป็นศัตรูกับฉันเนี่ย
ศัตรูกับฉันนะจ๊ะ ฟังคุณเขาคือเงียบแท้
ทางใด
สองตัวนั่นนะ
เอ้า เขาก็จะเป็นหยังแม่ลูกเขาเนาะ เขากินด้วยกันเนาะ
รักสงบใส่ทางคุณ
บ่แม่นเพิ่นเนาะ เพิ่นเขาหวงกิน
ดูฝั่งนี้นะคะ สองตัวนี้ชื่ออะไรคะ
แม่ก็แดง ลูกก็แดง แดงทั้งคู่
ตัวเล็กชื่ออะไร
ก็ชื่อแดงไง
<laughs>
มันต้องสับสนไง
โอ้ย ชื่อแดง แล้วตัวแม่ชื่อ
เหมือนกัน
ว้า แม่ชื่อแดง ลูกก็ชื่อแดง
ไง
แดงใหญ่กับแดงเล็กอะนะ
ใช่
โอ้ my god
โอ้
แม่หนูตั้งชื่อลูกว่า
อันนี้สมแล้ว
แดง
อันนี้ของ
กับแดง
อันพ่ออีหยัง ช้างแดงเนี่ยนี่
โอ้โห สมแล้วติดแล้วบ่
สมแล้ว ติดแล้ว
ติดแล้ว
ก็ติดแล้ว เพราะว่ามันบ่ขึ้นอีกนะ แต่ว่านั่นเนี่ย แดงก็เริ่มสูงขึ้นแล้ว ได้เริ่มสิอันนี้แน่ละ เลี้ยงมาจะเป็นปีเลยนะ เมษานี่ก็ครบปีแล้ว โอ้ ได้แค่เนี้ย
เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฝั่งนู้นเขาสงบมาก
โตได้แค่เนี้ยว่าแม่นหยังดอก เขาบอกว่างัวตัวนี้มันหลั่ง มัน เพราะว่าแม่มันนั่นพิษกระบูน บ่มีน้ำนมให้กินแต่น้อยๆ
น้อยๆ
มันก็เลยหลั่ง มันก็เลยบ่ใหญ่ แต่ว่าเขาบอกว่า แต่เบิ่งแต่มันเขามันละเขามันออก เวลามันใหญ่ บัดนี้มันสิใหญ่งัวตัวนี้ แต่ว่าก็เลยเลี้ยงมันไปก่อน แต่เขาก็ให้แล้วล่ะ เขาให้ละ 4,000
<laughs>
สู้หมูเด้งบ่ได้แต่น้อยๆ ก็ให้ตั้ง 6,000 แล้ว
บ่เป็นหยัง ถ่าใหญ่ก่อน ถ่าใหญ่เบิ่งก่อน
ก็เลยว่าสิเลี้ยงไว้เบิ่ง กะว่าเลี้ยงอีกจักปี 2 ปีค่อย
เนาะ ตัวโตๆ นะลูกนะ
ค่อยขายออก
ตัวโตๆ นะคะ ควายก็คือไปแล้ว
ควายออกไปคอก
<laughs> หมูเด้ง หมูเด้งมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ หมูเด้งมาทำอะไรตรงนี้ ขอจับได้ไหม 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 <laughs> ดูดู ขอจับได้ไหม ขอจับได้ไหม โอ้ ไอหมูเด้ง หมูเด้งน้อย สวยนะเนี่ย ไม่น่าเขาให้ 6,000 ช่วงนี้ราคามันก็ไม่ได้สูงนะคะทุกคน แต่ก็โอเคอยู่ ควายเราก็คือไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวอีกแล้ว ฝั่งนี้รักสงบมาก
เราเป็นบ่าวแล้ว
บ่าวบ่นี่
บ่าวส่ำน้อยแล้ว
ว่าทำไมฝั่งนี้ขาวจัง
เอ้า มันเป็นชื่อหลังเหรอ
<laughs> ตัวนี้ชื่อหลังเหรอ
ใช่
ทำไมหน้าตาดูผู้หญิงผู้หญิง <laughs> เป็นบ่าวคือหนาวแม่แท้
<laughs> เอา สวยอะ เบิ่งแต่ละเมมันน่ะ บ่อ้วนจักเทื่อ
เนาะ บ่ขึ้นเลย
มันกำลังอ้วนพอดี บางหันมันกำลังอ้วนปุ๊บ หญ้าเบิดปั๊บ
อ๋อ
มันก็เลยกลับมา
เป็นยัง
อยู่อีก เดี๋ยวกำลังได้กินหญ้า เดี๋ยวจักหน่อยก็อ้วนดอก พอยังมันกิน
บล็อกตาเนี่ย ขนตาสีน้ำตาลน่ะเราอะ ว่ะ มันก็มีหลายแบบเหมือนกันนะเนี่ยวัว
ก็เบิ่งมันมี ตัวนั้นควายมันซน แล้วมันก็หน่วยเลยล่ะ
กกบักหมี่ของเขา โอ้ แหงฝั่งเดียว เขานึกว่าแหงไปเบิดเลย นี่ก็สวย ไปดู
กิ่งมันหาไปไม่ได้ ไม่มีทางไปไง
เขาตีล้อมมาแล้วค่ะ
เมื่อกี้จะได้ควายออกคอกเนาะ มันไปกินบักหมี่พุ่น
แต่ก่อนนะ ตอนที่ขนมวุ้นอยู่นะคะ มันยังเป็นสวนที่สวยอยู่เลย
เอ้า
ตอนนี้มันก็ยังเป็นสวนแหละ แต่ว่ามันก็แค่
มันขาดนะ มันขาดน้ำไง น้ำมันไปไม่ถึง สปริงเกอร์มันหมดงบประมาณ มันไปไม่ได้ไง มันหยุดอยู่แค่นี้ไง
อึ๊บ เรารอดผ่านมาแล้ว
ปลูกนี่อยู่ดอกนี้ จับดู อ๋อ ก็จับข้างบนสิ ไม่จับข้างล่าง ควายมันออกคอก มันมากินหญ้ากินหยังเบิด วันนั้นบักก้าออกสองมื้อเลย เมื่อนั้นข้าวหอมออก พู้นไปฮอดนาเขาพู้น โอ้ ข้าวหอมหญ้า เจ้าของบ่อึดบ่อยาก เป็นหยังบ่กิน
ดื้อ โอ้ มะม่วง มะม่วงเขาปลูกมะม่วงตอนนั้น อุ้ย มะม่วงตรงนั้นก็อยู่นะคะทุกคน นี่มะม่วงตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ ที่จริงมันจะมีต้นนางอยู่ตรง <laughs> ต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันตายแล้ว ก็เลยมี แต่ต้นนี้ออกดอกแล้ว ดูสระ เพราะว่าขนมวุ้นไม่อยู่ใช่ไหม ก็ไม่มีคนช่วยเลี้ยงหลาน ก็เลยบริหารจัดการได้ไม่เท่าเดิมนะคะ นี่ต้นขนุน ไปฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้เร็ว
หลอดมาเลย
อ๋อ หลอดมาเลย คุณ เร็วๆ สิ มาเร็วๆ สิ
อุ้ย อย่ามาเลย ไปทางนู้นแหละ แม่ก็จะออกทางนู้นแหละ บัดนี้นั่น ออกไปทางพุ้นเลย
เขาก็อยากเดินมาฝั่งนี้แหละ ในนี่มีป่าอยู่บ่แม่
มันจะมีป่าอยู่ แต่ว่าจักเหลือป่าหยังบ่ฮู้
<laughs> เหลือป่าหยังบ่ฮู้
มันจะบ่ได้อันนี้ เอาปลาดุกมาปล่อยโจรว่าตายเบิด ปลาดุกเป็น 20 30 40 โต
บ่ขึ้น
ตายหมดเลย บ่ฮู้ว่ามันเป็นแม่มันหยัง เนี่ย มาดูลูกมันนี่
อย่างน้อยมะม่วงต้นนี้ก็โตแหละ แต่ว่าต้นนู้นก็ยังอยู่
โฟกัสมาทำไม อากาศร้อน อย่าไปเก็บ
โอ้ย มีแก้วมังกรโตด้วย อันนี้เป็นขนุน ต้นนี้บ่ที่ถืกส้น
นั่นแหละ กิ่งนั่นนะฮะ
อ้าว
นี่มันเป็นอันตัวตออยู่นี่ไง คล้ายๆ กับว่าเฮาเสียบไม้มันนะ บัดนี้เสือกมันมัด บัดนี้มันกิ่ว
มีลูกสองตัวด้วย
สองตัวก็สองตัว
มันจะเป็นอยู่บ่นี่
เอ๊ะ
อ๋อ เป็นอยู่
บ่
อ๋อ หน่วยแรก
ที่ก็ซื้อมาให้ปลูกกันแหละมา
คลิปนี้เราก็จะจบกันไว้เท่านี้นะคะ หลังจากที่พามาเปิดตัวหนูหมูเด้งเนาะ แล้วก็มาดูว่าตอนนี้วัวเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ายังเหลืออีกคลิปหน้าที่จะพาทุกคนไปเลี้ยงควายนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย